ภาษาจีนในไต้หวันคำศัพท์ที่ใช้ในโรงงานทอผ้านะคะ ด้ายเสี้ยน เสี้ยน เสี้ยน ด้ายสีแดงหรือว่าด้ายแดงนะคะหงเสี้ยนหงเสี้ยนหงเสี้ยน ด้ายขาวด้ายสีขาว ป๋ายเสี้ยน ป๋ายเสี้ยนป๋ายเสี้ยน ด้ายสีชมพูหรือว่าด้ายชมพูนะคะเฟินหงเสี้ยนเฟินหงเสี้ยนเฟินหงเสี้ยน กรรไกรเจียนเตา เจียนเตาเจียนเตา จักรเย็บผ้า缝纫机缝纫机缝纫机เครื่องจักรไฟฟ้า电动缝纫机电动缝纫机电动缝纫机เข็ม 针针针เข็มหมุด จูเจิน จูเจินจูเจิน กระดาษกาวสองหน้า双面胶双面胶双面胶มาตรงนี้过来这里过来这里过来这里คำนี้แปลว่าซ่อมนะคะหรือว่าซ่อมงานก็ได้นะคะซิวหลี ซิวหลีซิวหลี ซ่อมงานอีกคำหนึ่งนะคะที่เต็มๆนะคะ修理工作修理工作修理工作ข้างบน上面上面上面ข้างล่าง下面下面下面ด้านข้าง旁边旁边旁边ตีนผีธรรมดาอันนี้ตีนผีตีนจักรนะคะ普通鸭脚普通鸭脚普通鸭脚ปากกาปี ปี ปี แผ่นกระดาษจื่อจ้าง จื่อจ้างจื่อจ้าง ภาษีหรือว่าเงินภาษีนะคะ税金税金税金ไม่ต้องดึง不用拉不用拉不用拉อย่าดึง别拉别拉别拉อย่าดึงใช้ได้อีกคำนะคะ不要啦不要啦不要啦 กระสวย 线轴线轴线轴 ไม้บรรทัด 尺尺尺 ตรวจงาน 检查工作检查工作检查工作 เย็บผ้า 缝纫缝纫缝纫 เย็บอันนี้ 缝纫这个缝纫这个缝纫这个 ไม่เอา不要不要不要 เปลี่ยน换掉换掉换掉 เปลี่ยนงาน换工作换工作换工作 ทำงานต่อไป继续工作继续工作继续工作 ไปเอางานมาหรือว่าไปหยิบงานมานะคะ去拿工作去拿工作去拿工作 ดูอันนี้看这个看这个看这个 วันนี้ต้องทำ OT 今天要加班今天วันนี้要ต้อง加班 OT 今天要加班 OT 加班加班加班 ไม่มี OT 没有加班没有ไม่มี加班 OT 没有加班 ไม่หยุดงาน没有休假没有休假หยุดงาน没有休假 ไปดื่มน้ำ去喝水去喝水去喝水 พักเบรก休息休息休息 ภาษาจีนไต้หวันเวลาเขียนจะเป็นซิวซีนะคะ แต่ว่าคนไต้หวันจะติดสำเนียงซิวสีนะคะ เวลากินข้าว吃饭时间吃กิน饭ข้าว时间เวลา吃饭时间 มาทำงาน来上班来มา上班ทำงาน来上班来上班 เย็บหมอนเฟิ่งเป็นคำกริยานะคะเจินโถหมอนเฟิ่งเจินโถเฟิ่งเจินโถ เย็บผ้าปูที่นอนเฟิ่งฉวงตันเฟิ่งแปลว่าเย็บเป็นคำกริยาฉวงตันก็คือผ้าปูที่นอนเฟิ่งฉวงตัน นั่งลงโจเซีย โจ เซีย โจเซีย นั่งรอที่นี่坐在这里等坐นั่งใจคืออยู่ตรงนี้นะคะ这里ตรงนี้等ก็คือรอ坐在这里等坐在这里等รอก่อนหรือว่าเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะคะ等一下等一下等一下รอก่อน先แปลว่าก่อนนะคะ先等一下先等一下先等一下ปิดแอร์关冷气关冷气关冷气แล้วแอร์มีอีกคำหนึ่งเรียกว่า空调นะคะ关空调ก็ได้นะคะใช้คำนี้ก็ได้ ปิดไฟ关灯关灯关灯เปิดไฟ开灯开灯开灯ไปนั่งที่เครื่องจักรเย็บผ้านะคะ去坐在缝纫机去คือไป坐นั่งใจคืออยู่缝纫机ก็คือจักรเย็บผ้า去坐在缝纫机去坐在缝纫机ทำความสะอาด清干净清干净清干净ขอฉันยืมหน่อยหรือว่าให้ฉันยืมหน่อยนะคะ借我一下借คือยืม我一下ก็คือหน่อย借我一下借我一下หรือว่าเป็นลักษณะที่เราเอามือชี้สมมติว่าจะยืมปากกาใช่ไหมเราก็บอกว่า借我แค่นี้ก็ได้นะคะให้เขารู้ว่าให้เขามองเห็นว่ามันเป็นปากกาอะไรเนี่ยก็บอก借我คำสั้นๆนะคะทำเสร็จหรือยัง做完了吗做แปลว่าทำ完คือเสร็จ了吗ก็คือแล้วหรือยังนะคะ做完了吗做完了吗ทำเสร็จแล้ว做完了做完了做完了เขียน写写写บันทึกเวลาหรือว่าลงเวลา记录时间记录时间记录时间หรือว่าบางคนเขาก็จะใช้คำสั้นๆอย่าง写时间นะคะ写ก็คือเขียนเขียนเวลานั่นเองนะคะ写时间写时间ก็ได้ค่ะ วาดงานตามภาษาจีนคือ画画工作นะคะแต่ว่าที่จริงแล้วศัพท์ในการทำงานเนี่ยป้าเอก็ไม่แน่ใจว่าใช้คำนี้หรือเปล่านะคะ画画แปลว่าวาด画画工作ต้องลองถามเพื่อนที่ทำงานดูนะคะว่าใช้คำนี้หรือเปล่า ตีนผีคิ้วเล็ก小型压脚机小型压脚机。
小型压脚机ตีนผีคิ้วใหญ่大型压脚机大型压脚机大型压脚机ต้องบอกก่อนว่าภาษาที่ไปเขียนออกมาเนี่ยเป็นภาษาจีนกลางนะคะ บางที่นะเขาก็จะใช้ศัพท์ในการพูดแต่ละชิ้นงานเนี่ยมันจะง่ายๆกว่านี้ ก็ลองถามเพื่อนคนจีนดูนะคะ ว่าตัวนี้เรียกว่าอะไรจะได้เรียกตามเขานะคะ มันจะได้ง่ายกว่านี้เนาะ ถ้าเพื่อนคนไหนที่ทำงานโรงงานทอผ้านะคะ มีคำศัพท์อะไรที่ตกหล่นเนี่ยฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะคะ เพื่อจะให้คนใหม่ๆที่เข้ามาดูคลิปนี้นะ จะได้มีความรู้ในการทำงานมากขึ้นนะคะ